ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันเลยครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะช็อกธีรศิลป์ แดงดาประสานชนาธิป สรงกระสินธ์ก่อนจะซัดพาบีจีปทุมคว้าชัยต่อหน้าอิชิอิในครั้งนี้โดยกันนี้บอกได้เลยว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะฮะสำหรับทางด้านของท่านมุ้ยธีรศิลป์ แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยยิงตรงตาข่ายสุดเฉียบขาดในการพาทีมคว้าชัยต่อหน้าทางด้านของมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นที่เดินทางเข้าไปชมในเกมนี้โดยมาจากจังหวะแอสซิสต์อย่างสุดสวยของเมสซี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์บอกได้เลยว่าอย่างแจ่มแมวเลยนะสวยจริงๆก็ฝากตีแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์อิชิอิดึงทางด้านของพี่มุ้ยมาเล่นร่วมกับทางทีมชาติไทยอีก2นัดที่เหลือในครั้งนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้โค้ชด่วนเลยนะโค้ชยาตัดสินใจแล้วหลังจากนี้ไปอนาคตกับทางทัพวอลเลย์บอลทีมชาติไทย โดยงานนี้อีก2สัปดาห์เจอกันใหม่ควันหลงหลังเกมการแข่งขันระดับโลกนะฮะวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 1 ณ เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยดวลเดือดอย่างสุดระทึกท็อปอันดับที่ 43 ของโลกอย่างทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ก่อนจะพ่ายไปอย่างสุดมัน 1-3 เซต 19-25 25-23 16-25 และก็ 18-25 ล่าสุดนั้นโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาถหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้เปิดเผยถึงอนาคตหลังจากนี้แล้วโดยอีก2เกมสัปดาห์นี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่จะเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดนะผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบที่สุดเข้าแข่งขันหากได้พรพันธ์อัชราพรบอกได้เลยว่าสู้ได้อย่างแน่นอนเราจะไม่ยอมแพ้ เรายังมีอีก2สัปดาห์ที่เรายังต้องแข่งขันที่มาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงทุกทีมหนักหมดเพราะฉะนั้นเราจะกลับไปซ้อมที่กรุงเทพแล้วเริ่มต้นกันใหม่มารวมกันแล้วก็ดูซิว่าใครดีที่สุดในครั้งนี้ใครสมบูรณ์แบบที่สุดก็จะเอาไปจริงๆแล้วถ้าเรามีอัชราพรมาช่วยอีกคนหรือพรพันธ์ไม่เจ็บผมก็มองว่าเราสู้ได้แต่อย่างไรก็ตามเราจะสู้ต่อไปครับฝากเชียร์เราต่อไปกันด้วยนะเราจะไม่ยอมแพ้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้สุภโชคสารชาติเปิดเผยหลังเกมซัปโปโรโดมบุกไปพ่ายแพ้คาชิวะเรโซแบบน่าเจ็บใจ 2-1 โดยสุภโชคสารชาตินะฮะแนวรุกของทางด้านของฮอกไกโดคอนเซสโปโรกล่าวหลังช่วยทีมต้นสังกัดบุกไปพ่ายคาชิวะเรโซ 1-2 ในศึกฟุตบอล J1 ลีก 2024 นัดที่ 15 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยผลจากเกมดังกล่าวทำให้ทัพนกข้าแมวเมืองเหนือแข่งทั้งหมด 15 นัดชนะไป 2 เสมอ 5 แพ้ไป 8 มีทั้งหมด 11 แต้มรั้งอันดับที่ 19 รองบ๊วยของตารางคะแนนหลังเกมเจ้าเช็คได้เปิดเผยได้ว่าเกมนี้เราก็ตั้งใจมามีแต้มในบ้านของคาชิวะเรโซครับแต่เราเองก็รู้ดีว่าฟอร์มในบ้านของคาชิวะนั้นเขาก็แข็งแกร่งรู้สึกเสียดายที่เราไม่สามารถจะเก็บแต้มกลับออกไปได้ เกมนี้ผมก็ทำทุกอย่างเพื่อจะให้ทีมชนะแต่พอทีมไม่ชนะเราก็พูดอะไรไม่ได้ส่วนลูกที่ผมได้ยิงจังหวะนั้นก็คิดว่าจะเป็นประตูแต่ก็ต้องชื่นชมทางผู้รักษาประตูของทีมคาชิวะด้วยเขาเซฟดีครับโดยโปรแกรม แข่งขันที่ค่อนข้างจะถี่ในตอนนี้เราก็มีอาการล้ากันบ้างทั้งทีมที่เราเจอหรือว่าทีมของเราเองขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะรักษาสภาพร่างกายให้พร้อมในแต่ละเกมในการแข่งขันเราก็ทำทุกอย่างแล้วแต่ว่าทีมก็ยังไม่ชนะหรืออาจจะเป็นเพราะดวงกันแน่ก็คงต้องมีสมาธิกันมากขึ้นครับเจ้าเช็คได้กล่าวปิดท้ายสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของคอนเซสโปรเนียจะเปิดรังพบคาชิมะแอตเลอร์ในศึก J1 League 2024 matchday ที่ 16 ในวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคมเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามซัปโปโรโดมในขณะนี้ เอาเป็นว่างานนี้ก็ไปเชียร์เจ้าเช็คกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ทัพสาวเกาหลีใต้ชุด U17 ปีจบอันดับ 3 ชิงแชมป์เอเชียหลังชนะจีนไป 2-1 นะโดยการแข่งขันศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีหรือว่า AFC U17 ปี Women ASEAN Cup นัดชิงอันดับที่ 3 ทีมชาติจีนพบทีมชาติเกาหลีใต้วันที่ 19 พฤษภาคมโดยผลการแข่งขันในเกมดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าเป็นทางด้านของฟุตบอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ U17 ปีที่ทำได้ดีกว่าสามารถเอาชนะจีน U17 ปีไปได้ 2-1 ได้ 2 ประตูจากทางด้านของเคซี่แพรนาทีที่ 13 และก็ 84 ส่วนจีนได้ 1 ประตูจากทางด้านของตงหยูเจียนาทีที่ 81 ส่งผลให้ฟุตบอลทีมชาติเกาหลีใต้ U17 ปีคว้าตั๋วใบสุดท้ายไปลุยฟุตบอลโลกหญิง U17 ปีที่รัฐโดมินิกันได้สำเร็จซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนสำหรับอีก 2 ทีมที่ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกปี 2024 เป็นญี่ปุ่นและก็เกาหลีเหนือที่จะต้องตัดสินแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีในวันนี้คือเวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง AFC อาเซียนครับนะครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกัมบะโอซาก้าแซงชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป 3-1 ศึกเจลีก 2024 นัดที่ 15 โดยกัมบะโอซาก้าอดีตแชมป์เก่าเจลีก 2 สมัยยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในลีกนะฮะเมื่อล่าสุดนั้นเปิดรังไล่ต้อนคาวาซากิฟรอนตาเล่ไป 3-1 ในศึกฟุตบอล J1 ลีก 2024 แมตช์เดย์ที่ 15 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาณสนามพานาโซนิกสเตเดียมชูอิตะโดยเกมนี้ทีมเยือนฟรอนตาเล่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากยูสเกะเซงาวะ จากนั้นเจ้าถิ่นนะฮะกัมบะก็ไล่ยิงแซงคือ 3 ประตูรวด จากชินโนสุเกะนากาตานิ โชตะ ฟุกุโอกะ และก็ชู คุราตะ ทั้งนี้สถานการณ์ในลีกล่าสุดกัมบะโอซาก้ายังไม่แพ้ใครในลีก 4 เกมติดต่อกัน คือชนะไป 3 เสมอ 1 ส่วนภาพรวมทั้งหมดแข่ง 15 นัด ชนะไป 7 เสมอ 4 แพ้ไป 4 มีทั้งหมด 25 แต้มรั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนน ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของกัมบะโอซาก้าเนี่ยจะออกไปเยือน FC โตเกียวในศึก J1 League 2024 แมตช์เดย์ที่ 16 ในวันที่ 26 พฤษภาคม เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามอายิโนโมโตสเตเดียมส่วนสถานการณ์ของคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยสะดุดไปแพ้ในลีก 2 นัดติดต่อกันแล้วนะฮะ แข่งไปทั้งหมด 15 นัด ชนะไป 4 เสมอ 4 แพ้ไป 7 มีทั้งหมด 16 แต้มรั้งอันดับที่ 14 ของตารางคะแนน โดยโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของคาวาซากินั้นจะเปิดรังคาชิวะเรโซในศึก J1 League 2024 แมตช์เดย์ที่ 16 ในวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคม เวลา 14 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามอูวันโทโดโรกิสเตเดียมบายฟูจิสึในครั้งนี้ สำหรับทางด้านของสถิติในเกมนี้ของทั้งสองทีมนั้นกัมบะโอซาก้าครองบอลทั้งหมด 40% จำนวนในการยิงทั้งหมด 7 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 5 ครั้ง ผ่านบอลทั้งหมด 412 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 328 ครั้ง หรือ 80% ฟาวล์ 15 ครั้ง เตะมุม 3 ครั้ง ล้ำหน้า 0 ใบเหลือง 0 ใบแดง 0 โดยคาวาซากิฟรอนตาเล่ครองบอลทั้งหมด 60% จำนวนการยิงทั้งหมด 17 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 6 ครั้ง ผ่านบอล 613 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 528 ครั้ง หรือ 86% ฟาวล์ 7 ครั้ง เตะมุม 7 ครั้ง ล้ำหน้าไป 2 ครั้ง ใบเหลือง 1 และใบแดง 1 ในครั้งนี้นั่นเองครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร ญี่ปุ่นเดือดซะเหลือเกิน มาดู ประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเรชฟรีอาโบรฟันเฟืองสำคัญของทางด้านเสือป่าประชาโดยก่อนที่ฤดูกาล 2023 จะเปิดฉากขึ้นนครปฐมเองนั้นคือสโมสรที่ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งที่จะหล่นสู่ลีกรองอีกครั้งแม้ว่าจะพึ่งนะฮะเลื่อนชั้นขึ้นมาฐานะแชมป์ไทยลีก 2 ก็ตามทีเหตุผลหลักที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญลูกหนังชาวสยามประเทศวิเคราะห์นั้นมีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ยังน้อยบวกกับศักยภาพผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ยังใหม่สำหรับการฟัดกับบรรดาแข้งดังบนลีกสูงสุดและที่สำคัญก็คือเรื่องของงบประมาณที่ดูจะเป็นรองอยู่บานตะไทยทว่าจากด้านของสถานการณ์ปัจจุบันที่อาจจะยังไม่มีการันตี 100% กับการอยู่รอดแถม 2 เกมสุดท้ายยังต้องเผชิญหน้ากับ BG ปทุมรวมถึงการท่าเรือ FC อีกต่างหากแต่เหลี่ยมมุมไหนเสือป่าราชาก็น่าจะได้ไปต่อในช่วงซีซั่น 2024 28 นัดกับทั้งหมด 33 แต้มถือเป็นผลงานที่น่าพอใจไม่น้อยสำหรับฤดูกาลแรกในลีกสูงสุดโดยเครดิตใหญ่นี้ต้องยกให้กับทั้งบอร์ดบริหารที่เชื่อมั่นในทีมเวิร์กอีกทั้งยังเลือกกุนซืออย่างทางด้านของอักบาส นาวาสเข้ามาแทนที่ธงชัยสุโกกี ได้แบบลงตัว เพราะเฮดโค้ชชาวสิงคโปร์สามารถวางแท็กติกการต่อกรกับทุกทีมได้ ชนิดที่ต้องสู้ฮกในความปราดเปรื่องในเรื่องของกลยุทธ์ นักเตะเด่นของนครปฐมช่วงซีซั่นนี้คงหนีไม่พ้นอาทิตย์เบิร์กกองหน้าเชื้อสายไทยนอร์เวย์ผู้โดดเด่นจนก้าวไปติดทัพช้างศึกเป็นที่เรียบร้อยรวมด้วยทาคุอิโตะดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นที่สร้างความปั่นป่วนให้กับฝั่งตรงข้ามทุกวินาทีในขณะนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ